เก็บมะเขือ
สวัสดีครับ มาชมคลิปที่2แล้วกัน เมื่อกี้มันยาวเกิน
ใส่คนละถุง
ก็มาแล้วก็
ตากล้อง
แต่ก็คุ้งหนึ่งนะเก็บบักไอ้เขือ
ได้ของฝากยายด้วงแล้วครับ เอาไปฝากยายด้วงตะแพง นะครับ
ไปทางไหนจะไปทางไหนนะพุ่น
มือนี่มะนาว2ต้นโอ้ได้ปุ๋ยขี้วัวอย่างดีเลย
ไปกันง่ายๆเลย
ไปทางใดล่ะคอยบัตร
มาทางนี้
เอา ตากล่องบอกเก็บแล้วตากล่องทาอย่างเดียวแล้ว โอ้มะเขือลูกดกมากเลย ทำเบิร์มไว้ให้แกถ้าไม่มีเบิร์มมีพังหมด นี่ฮะ ทิ้งเบิร์ม ตัวนี้กว้าง4 เมตรครับดิน
เก็บสิถือไว้ทำไมนะทุงน่ะ
โอ้ เก็บยังไงมือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่ นู่น อุ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ บ่ต้องไปซื้อ ปลูกได้กินครับนี่ ตอนแรก นี่ลูกอย่างใหญ่ไม่เห็นนะนี่
ไม่เห็น
ตอนแรกผมว่าจะมาปีใหม่นะครับ กลัวไม่มีเวลามาอันนี้มีเวลามาแล้วก็เลยมานะครับ
โอ้หมด
นี่ มันแก่แล้วนี่ มันแก่แล้วอะ เอาไหม เธอเก็บลูกแก่ๆแล้ว อยู่ข้างล่างแก่หมดแล้ว
แก่แล้วบ่ เอาไปเป็นพันให้ยายด้วง เอาไปเป็นพันให้ยายด้วงก็ได้ นู่น
เก็บไว้นู่นข้างล่างอีกลูกนึงไง
ไหน ไหน อันนี้เอาไว้ให้เขา หมดยัง
พอดีเลิกงานมาจาก อูชายใหญ่ครับก็เลยแวะเข้ามา
แสบเท้า
เสียตินยังไม่เคยเข้ามานะครับหลังจากที่ขุดเสร็จ
มีไหม โอ้แทบจะเอาต้นขึ้น
โอ้อันนี้มัน แกบอกว่าไม่มีใครกิน ไม่มีใครกินก็ไม่มีใครเอาไปขาย มันก็อยู่อย่างนี้แหละ
โอ้ยเห็ดเบาๆนี่
เก็บเบาๆ โอ้ย โอ้ย เราเก็บกันสิเต็ม ถุงแล้วไป ผ่าน
พอแล้วมั้งพ่อ
ผ่าน มานี่มานี่
มานี่
นี่ลูกอ่อนๆอยู่นี่หมดแล้วนี่
ย่อยหมดแล้ว
อะไรย่อยหมดแล้ว
ลูกชิ้นย่อยหมดแล้ว
อี ไปเก็บเอาแต่ลูกอ่อนๆเอาไปกินน้ำพริกนะ ลูกที่สุกก็เอาไว้ให้แก
พอแล้วพ่อแกก็เก็บได้เยอะแล้ว แกมาแล้วพ่อ พอ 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 เอาไว้นี่แหละขวด
อู้ตัวนี้แห้งดกว่ะ
โอ้ยยิ่งเห็นยิ่งเกิดกิเลส
<laughs> ของดี ของดีไม่มียา เอา พอแล้วไอ้น้ำมันแกแล้ว
ไป มา ไปเดี๋ยวมันจะมืดครับ
มืดแล้ว โอเคคลิปนี้ก็เก็บมะเขือกัน
ผ้ามันจะไม่แห้งหรอ
โอ้เฉพาะแกลงทุนซื้อผ้าแยง ผ้าเขียวมาอ้อมนี่ก็หมดหลายพันเหมือนกันนั่นนี่ สองสวนอยู่ตรงนู้นอีก ดูต่อไปก็จะร่มฮะร่มกับต้นมะพร้าว ก็หญ้าก็เกี่ยวให้วัวให้ควายไป ไม่ต้องไป อันนี้คนอื่นเนาะไม่ต้องไปขี่รถตะเวนตัดตรงโน้นตรงนี้แกมีที่ของตัวเองก็ เกี่ยวในสวนตัวเองไร่ตัวเองเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับมืดแล้วมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวรออีกสักปี2ปีค่อยมาดูใหม่ครับว่ามันจะเป็นยังไงอีกนะครับ รอมากินปลานิลแกดีกว่าเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ประมาณ3เดือน 3 เดือนที่ค่อยมาดูปลานิลว่าตัวจะใหญ่ขนาดไหนเยอะขนาดไหน ไปแล้วครับ